สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้พบกับคุณครูหน่อยในห้องเรียนวิชาสังคมนะคะ และเรื่องที่เราจะได้เรียนวันนี้คือเรื่องสถาบันทางสังคมค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้นะคะ ข้อที่ 1 นักเรียนสามารถบอกอธิบายความหมายของสถาบันทางสังคมได้ ข้อที่ 2 นักเรียนสามารถบอกความสัมพันธ์ของสถาบันทางสังคมได้ค่ะ เรามาดูที่มาของสถาบันทางสังคมกันก่อนนะคะ มนุษย์ไม่อาจดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเองตามลำพังนะคะ มนุษย์ต้องการอยู่เป็นกลุ่มเป็นหมู่ นะคะ เพราะฉะนั้นในกลุ่มหมู่ตั้งแต่2คนขึ้นไป คือเป็นสังคมนะคะ และพออยู่ด้วยกันเป็นสังคมแล้วก็ต้องมีความสัมพันธ์ ต่อกันนะคะ และก็ต้องมี กฎระเบียบข้อตกลงของสังคมนะคะ เพื่อไม่ให้สังคมเกิดความวุ่นวายค่ะ ค่ะ ปัจจัยที่ทำให้เกิดสถาบันทางสังคมนะคะ ในชีวิตประจำวันของมนุษย์จะมีความเกี่ยวข้องและก็สัมพันธ์กันอยู่แล้ว สถาบันทางสังคมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ สาเหตุดังกล่าวนะคะทำให้มนุษย์สร้างสถาบันทางสังคมต่างๆขึ้นมาจากปัจจัยสำคัญ สามารถสรุปได้ดังต่อไปนี้ค่ะ 1. สถาบันครอบครัวนะคะ สถาบันครอบครัวมีบทบาทสำคัญนะคะ เพราะเป็นสถาบันพื้นฐานนะคะ ในการอบรมเลี้ยงดูหรือสั่งสอนนะคะ ขัดเกลาให้คนเป็นคนดีทั้งกายวาจาและใจเพื่อให้สังคมสงบสุขนะคะ 2. สถาบันทางการศึกษานะคะ ถือว่ามีบทบาทสำคัญมากนะคะ เพราะส่งเสริมให้สมาชิกในสังคมมีความรู้มีความเจริญงอกงามทางด้านต่างๆนะคะ 3. สถาบันทางศาสนามีบทบาทสำคัญ เพราะเป็นศูนย์รวมความศรัทธานะคะ และควบคุมความประพฤติให้คิดดีทำดีค่ะ 4. สถาบันทางเศรษฐกิจนะคะ คือแบบแผนและเกณฑ์ในการผลิตสินค้าและบริการเพื่อตอบสนองความต้องการของสมาชิกที่อยู่ในสังคมนะคะ เป็นกลไกราคานะคะ การกระจายรายได้ของสินค้าและบริการแก่สังคมนะคะทำให้มี การผลิตสินค้าและบริการขึ้นมาจำหน่ายสร้างรายได้นะคะ ให้กับครัวเรือนค่ะ 5 สถาบันทางการเมืองการปกครองนะคะ ถือว่าเป็นสถาบันที่สำคัญอีกสถาบันหนึ่งนะคะ เพราะมีการกำหนดระบบอำนาจในการจัดระเบียบให้สังคมมีความสงบสุขนะคะ เกิดความมั่นคงของประเทศชาติด้วยค่ะ 6 สถาบันนันทนาการนะคะ มีไว้ให้เกิดความเพลิดเพลินใจนะคะ ทำให้เกิดการแสดงในรูปแบบต่างๆ เช่นละคร ภาพยนตร์ ดนตรีนะคะ ซึ่งมีความสำคัญต่อสังคมในปัจจุบันนะคะ เพราะสังคมจะได้ไม่ตึงเครียดนะคะ 7 สถาบันสื่อสารมวลชน คำว่าสื่อสารมวลชนหมายถึงกระบวนการการส่งข่าวสารความรู้สึกนึกคิดไปยังผู้คนจำนวนมากนะคะ อันนี้ก็มีความสำคัญนะคะทำให้มนุษย์หรือคนที่อยู่ในสังคมเนี่ยสามารถรับรู้เรื่องราวข่าวสารของประเทศชาติบ้านเมืองและข่าวต่างๆอีกมากมายนะคะ จบบทเรียนแล้วนะคะ นักเรียนเป็นอย่างไรบ้างคะ เรื่องสถาบันทางสังคม เรียนจบแล้วหากสับสนหรือไม่เข้าใจก็ให้นักเรียนย้อนกลับไปดูคลิปของคุณครูนะคะ จากนั้นมาดูว่าชั่วโมงนี้คุณครูมีงานอะไรให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนสรุปสาระสำคัญของสถาบันทางสังคมทั้ง 7 สถาบันนะคะ พร้อมทบทวนบทเรียนให้เข้าใจทำลงในสมุดวิชาสังคมนะคะ อธิบายให้ได้ว่าสถาบันทางสังคมมีอะไรบ้างทั้ง 7 สถาบันและแต่ละสถาบันทางสังคมมีความสำคัญอย่างไรนะคะทำเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งงานคุณครูมาในอัลบั้มวิชาสังคมนะคะ